อืม Team Fortress แต่ขาด spy ไปนะ ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาสร้าง YouTube เออเราเราเห็นเนี่ยวันนี้เรามา YouTuber House ต่อแล้วครับผม วันนี้มีคน request มาแล้วครับผม ก็เขา request บอกว่าให้สร้างคนนี้ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูเลยครับ วันนี้เราสร้างใครครับนี่เออวันนี้เราสร้างใครครับเรามาดูนะเดี๋ยวนี้เราสร้างพี่พีนะผม สร้างพี่พีพีโลโลทีเอชนะครับ ผมชอบเรียกพี่เขาว่าพี่โอโลครับ ช่างเถอะนะผมก็เขาเขาไม่รู้ว่าให้ยืนข้างพี่ทูครับ ก็โอเค เอ้ยไม่ไม่พี่ครับผมไม่ได้หมายถึงจิ้นนะ <laughs> ผมไม่ได้หมายถึงจิ้นนะโอเคนะผมผมไม่หวังดีเอ้ยผมไม่หวังร้ายใครนะครับผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวจิ้นนะผม ก็ รอบนี้ก็ทำได้แล้วมันตัวพี่ก็ถือว่าสร้างแบบระดับปานกลางนะ ปานกลางเพราะอะไรไอ้ตรงไทยเนี่ยเด็กไทยเนี่ยถือว่ายากใช้ได้เลยนะครับผมเหมือนเป็นแบบ เหมือนไม่ใช่เล่นที่ผมอะง่ายๆท้องนอนสามมิติด้วยนะผมมันจะได้แบบดูดีครับ มันรู้เกี่ยวอะไรนะครับผมก็ เนี่ยตอนแรกที่ต้องทำหนึ่งก็คือนะผมต้องทำประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ครึ่งชั่วโมงแหละเออนะครับผม ตรงนี้ก็ตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่ทำสามมิติแต่ผมลองดูสองมิติเว้ยไอ้บล็อกเนี้ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เว้ยคือเลยผมว่ามันไม่ชอบก็ โอเคทำสามมิติไปเลยนะครับผม ก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักพี่หรอกนะครับก็ไปเอา อย่างแรกที่ไม่ว่านี้มาก็คือไปเอาคลิปที่คนดูเยอะที่สุดและเกมที่พี่แกชอบในตอนนี้นะครับผม มีสองเกมนะครับ Welcome to PirorohTH House นะครับผมก็มีไก่อยู่สองตัวนะครับ ก็อยากถ้าถ้าใครถามถ้ามีคนสงสัยว่าเฮ้ยหัวคนนี้ทำมาจากทำได้ไงก็ไปดูจากเอคลิปที่แล้วมันคลิปสองคลิปที่แล้วมั้งเอวิธีเสกหัว นะครับผม นี่ครับข้างบนนะเป็นฟาร์มไก่อะเทพ farming นะ ไม่ใช่ดิ ฟาร์ม gaming นะ ฟาร์ม gaming เมื่อวานในนี่เมื่อวานปวดหัว gaming ของเอมูซ่าของมูซ่าสตูดิโอนะครับอันนี้ฟาร์ม gaming นะครับ มาเราขึ้นมาข้างบนเลยครับก็จะถึงเกมที่พี่แกชอบนะครับผม นี่ครับเกมแรกที่พี่แกชอบคือ Minecraft ครับผมเกมที่สองที่แกชอบก็คือ Team Fortress ครับคือตรงเนี้ยผมผมวาง spy ไม่ได้เพราะอะไรผมรู้สึกคือมันไม่มีตรงกลางถ้ามันมีตรงกลางผมต้องวาง spy ไปแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็เลือกทีมนะทีมแดงทีมฟ้าผมอันนี้เลือกคาร์ผมเลือกสายนะครับผม ก็ หา spy ตัวเดียวนะผมแต่ถ้าอยากถ้าอยากวาง spy แทนอะไรก็นี่อยู่ในกล่องนี้หมดเลยครับผม หัวพี่แกอยู่นี่นะครับ ก็ นะครับผม โอเค คลิปนี้สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับก็ ผมขอย้ำเหมือนเดิมครับผมแมปจะ release ตอนปิดซีรีส์นะครับผม แล้วอาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แก ขยันอัพจังสำหรับ subscriber เก่าๆนะครับผมก็คือตอนนี้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยรีบปั่นคลิปไงรีบปั่นจะได้แบบจบจบเรื่องนะครับผม ตอนเปิดเทอมจะได้ไม่ต้องแบบอะไรมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตนะผมเกี่ยวกับการเปิดเทอมว่าผมว่าผมจะลงคลิป เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับผมก็ผมจะลงคลิปน้อยลงน้อยไม่ได้น้อยลงหรอกน้อยมากเลยนะผมเดี๋ยวไปดูคลิปอัปเดตทีครับผม ก็ต้องผมขอจบคลิปนี้ก่อนเลยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อยากให้ทำใครต่อคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันครับบุ๊ค เออคลิปยังไม่จบครับคือผมลืมบอกไปว่าเฮ้ย เอาขอบคุณพี่ซีครับผมเมื่อวานก็เก้าสิบวิวนะครับกับเจ็ดไลค์เมื่อวานนะครับผม ซับขึ้นมาประมาณสามถึงสี่คนมั้งไม่แน่ใจนะครับผมก็ขอบคุณพี่มากครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ภูด้วยนะครับผมตอนนี้คลิปแม่งจะแปดร้อยวิวแล้วนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆฮะ ไปละไปละ